กลับมา
ไม่
ไม่แล้ว
คน
แมคโครแล้วแย่รู
แลก
อะไรวะ
แลกโกแลกโกอะไรมันวะ
ปวดเหรอ
ปวด
เนี่ยร้านนวดอยู่ตรงนั้น
กุ้งทิ่ม
ไม่ได้ปวดเมื่อย หากุ้งตำ อื
เออเต็มปอด
มสวัสดีครับพวกเราครัวระเบียง
ครั บ หัวระเบียง
วันนี้เนี่ยเรามีเกมมาเล่นกันเองนั่นก็คือเกม หูหนวกทำกับข้าว
ใช่
หลายคนสงสัยว่าทำไงกติกา ว่าให้เราเนี่ยทำการเราก็ใส่ ก็นั่นแหละกติกาที่ทุกคนได้เห็นในการไปก็คือกติกาที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั่นเองครับทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่เมนูที่เราจะมาทำกันเนี่ยนั่นก็คือ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะยังไม่รู้เรารู้เรารู้แต่แต่เครื่องปรุงแต่เราไม่รู้ว่ามันทำยังไง
สุ่มเอา ทีมงานให้มาครับทั้งหมดนี้
ใช่มีกุ้งมีอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราให้ทีมงานเนี่ยบอกกันดีกว่าว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนั่นเอง
ได้แล้วครับ
ใส่หูฟังไหมแบบแรกใส่หูฟังก่อนไหมเราจะได้ไม่ได้ยินเสียงอ่า
ใช่
ตาม step ครับเอาน้ำมา โอ้ยเอาน้ำมาเอาน้ำมา
น้ำอ่ะ
เอาน้ำมาฝั่งเรารอน้ำเดือดเนี่ยเรา warp ไหม
มาไหมล่ะ
ว้าไปตอนเส้นสุกเลยไหม
เรา warp ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เอา มามา
หนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็น้ำเราเนี่ยเดือดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่า
น้ำเดือดแล้วอุ้ย
ว้าร้อน
ร้อน
ต่อไปแล้ว ใส่ใส่เส้นใส่เส้นอ่าเราเรามีเส้นมักโรนีนะครับทุกคนตอนนี้เพลงในหูแม่งดังมากที่หูนี่แม่งเต้นกันอยู่
ใส่ใส่เส้น ครับเข้าใจง่ายมาก
จากเวลาสี่ปี เอ้ยระหว่างรอรอเส้นมันสุก
ใช่
ใช่แล้วก็นั่นแหละ warp ไหมแล้วเราจะนั่งจ้องไว้แบบสี่นาที
ว้าเปีย ฮึ เฮ้ยมันจะออกอะมันอยากวาร์ปอะตัวมันเต้น
อยากใจจะ warp มันจะจะฮึดให้ได้เลยเหรอ
เออ ไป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 
หนึ่งสองสาม
ยัง
อ้าว เฮ้ยโหกลับมาแล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งแถวเด็กแถวบ้านกู
เรื่องอะไร ใช่
ชื่อว่าไอแดง เออไอแดงเนี่ยเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากเลยไม่พูดคำหยาบเลยชีวิตเนี่ย
ไข่แดง โอ้โห
วันแรกเนี่ยไปโรงเรียนโดนเพื่อนพูดกลับมาเลยไอ้เหี้ย
ดีจังวะ อืม อ้าว
อ้าวแดงงงไอ้เหี้ยแปลว่าอะไรวะ
เออ
ก็เลยกลับมา
ไม่
ไม่แล้ว
คน
คน
คนคน
คนไม่ คนมา
เส้นมันยังเส้นมันยังกรอบอยู่เลย
โอ้ย ร้อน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 
ก็ที
ได้เหรอยังไม่ได้กินเลย
เพลินไปหน่อย
เออกลิ่นไหมจริง ไม่
เออกินไม่กินไม่ไม่ไม่
ไม่ไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่อะเหรอ
ไม่เลยอะ
ไม่ไหมอะ
ไม่ปิดสักทีไอ้เหี้ย
เออเอาเดี๋ยว
ผิดเหลือเกินทำไร
โอเคต่อไปเราตั้งกระทะเลยดีกว่า
ที่
ใส่น้ำมันใช่ไหม
กูยัง
อ๋อยังไม่ใส่น้ำมัน
ยังไม่บอกเลยละขั้นตอนเท่านั้น
อ๋อยังไม่บอกยังไม่
ที่มันที่ดีที่ไรกูไม่ได้ซีกับใคร
เอาพริกพริกกระเทียม
เดี๋ยวเรา ให้ ให้มันหอมนิดนึง
เออให้มันหอมรอให้แบบมันมีกลิ่นก่อน ใส่กระชายกระชายกระชายแค่กระชาย
ใส่กระทะ เอากระชาย เนี่ยพี่จูน่าโต๊ะ
ไม่ใช่นะพริกไทย
เอาครึ่งหนึ่งก็พอพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอะไรเออนี่นะ
อุ้ยหอมครับ
อ่าผมผัดเอง
อ่ะ ต่อไป
ใส่ซอส
ใส่พริกไทยพริกไทย
พริกไทยอ่อน ใส่อย่างนี้ได้เลยป่าวะหรือหักก่อน
เออได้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  ก็คลิปที่แล้วทำกระเพาะอาหาร
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเอาใบมะกรูดต่อ ลงไปตอนไหนวะ
วิโคตรหอมอ่ะ
หอมดิ
ไหนให้เพื่อนกูดม
ฮะ
ดม ดมแรงๆเออเต็มปอด
อื ม
หอม
<laughs> หอมขึ้นตาอีกแล้วอ่ะ
หอมขึ้นตา
อืม
ต่อไป
หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสอง
ใส่หมูแน่
ใส่หมู ใส่หมูอ่าเรามีหมู
แกหน่อยช่วยช่วยกูฟัง แมคโครแล้วแย่ลูก
และ
อะไรวะ
แลกโกแลกโกอะไรมันวะ
มีคนเดียวแย่งู
คนคนอะไรวะ
แบกเอาแล้วแกะกุ้ง
ใส่
แกะกุ้ง
ใส่กุ้งอ๋อ
วู้ไปเรื่อย
แมคโครแมคโคร
เราใส่กุ้งไปแล้วเปิดเตาแล้วเพื่อน
ผัดผัด
นะ
อ๋อผัดผัดให้กุ้งสุก
ใช่ผัดให้สุกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้อีกสามสิบอ่ะ
นะ
สามสิบอ่ะ
สามสิบปาดข้างไปอย่างนี้อีกเจ็ดสิบปาดมาฝั่งนี้
อ๋อ ปาดข้างเจ็ดสิบสามสิบไปทรงผมไง
ไปหล่อซะแล้ว
แล้วเราก็ทำให้กุ้งมันสุกก่อน อันนี้หมอยใครเนี่ย
ใส่หมู
รอรอกุ้งใกล้สุกก่อนมั้ง
กุ้งสุกใส่หมู กุ้งสุกแล้วใส่หมู
อ๋อพี่
ปวดอ่ะ
ปวดเหรอ
ปวด
กุ้งทิ่ม
เนี่ยร้านนวดอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ปวดเมื่อย หากุ้งตำ ใส่หมูเลย ใส่หมู
ใส่หมดเลยเหรอ
เออ โอเคเดี๋ยวเราก็รอหมูเนี่ยสุกก่อนแล้วก็รอรอกุ้งได้ที่แล้วเราก็จะใส่เส้นตามเดาเดานะเดาผมเดา ใช่ไหมทีมงานไม่ใช่ด้วย
เดี๋ยวเร่งความเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเร่งเร่ง speed
ตอนหมูสุกเลยครับ
ทำอะไรต่อต่อไปต่อไปทำอะไร
หมูกวนตามใจ
อ๋อปรุงตามใจ
อ๋อ
อ๋อน้ำน้ำเปล่า เอาเส้นเอา
เอาเส้นใส่
เอา
เส้น
ผัด
ไปผัดเอาอันนี้ไปใส่เหรอ
เส้น อ่าเส้นเส้นไป
อ่า
เอาเลยปะ
ใส่เอาเดี๋ยวมามาหลังจากที่เราเนี่ยเอาเส้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เอาเส้นเนี่ยมาใส่ในกระทะนี้ต่อเพื่อที่ทำการผัด
โอ้น่ากินมาก โอ้ ช่ำๆครับ
โอ้น่ากินจังเดี๋ยวเราจะทำการคนให้มันเขาเรียกไง ให้มันร้อน
ให้มันร้อน
เออให้มันร้อนให้มันร้อน
นะ
คนให้มันเข้ากันอะ
ตั้งแต่เจอเธอใจมันลอยเมื่ออยากเจอทุกทีเรียนไป ฉันคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวเธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอเพ้อ
ว้าย
โอเคเราได้ทำผัดขี้เมาเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยเรามาชิมกันดีกว่าเห็นไหม
ใช่
ให้ทีมงานชิมมามาทีมงาน
ทีมงาน
เรามาชิมกันดีกว่า คนแรกครับ
เรียกเป็นหมาเลย
ฝากฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
แบมบีอีอีนะคะ
อ่า
ฝากไปดูกันด้วย
เออฝากฝากไว้ TikTok YouTube ก็ลอง search ดูกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่แปะช่องด้วยไปหากันเอาเอง
อืมหาเอง
หานี่
โตละ
แรงมาก
ขอชิมชิม
มาดิทีมงาน
อร่อย
ทีมงาน
อร่อยแย่ละ
อร่อยแต่ว่าแห้งไปหน่อย
เออให้นะมามามาทีมงานมาทีมงานมา
มันต้องแห้งๆแหละถ้า
น้องชี love you นะครับผม
เดี๋ยวชิมเลย
ชีเลิฟยู
อุ้ย มับเขาให้
อืม ร้อนไหม
อ่ะอ่ะ
ผมขออีกค
เฮ้ย
ขอคำ
โอ้โห
ติดใจ
ติดใจติดใจ
ติดใจ อืมคำโตโต
คำแรกติดใจคำที่สอง
อืมคำต่อ
ติดคอ
ใช
เฮ้ย่ แม่ เดี๋ยวก็กินน้ำกันแย่ อร่อยอร่อยไอ้
ก็หมดแย่
มับเขาให้
อร่อยอยู่คนเดียวเลยไม่แบ่งใคร
เออแซ่บเลย
มาครับพี่มาน อร่อย
มามามาฟอนมาฟอนมา
ช่องช่องเยอะอยู่นะครับ
ตาไหล
เดี๋ยวเดี๋ยว TikTok TikTok
อร่อย มาก
ชิมเลยเหรอชิมเลยเหรอ
TikTok เออชิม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 
ชิมเลยชิมเลย
ไม่เหรอ
เออ
นั่น
เป็นไงเป็นไง
เย็ด
อร่อยจัดเลยครับ
โอ
อร่อย
จั
้
จัด
ดอร่อยจัด
เดี๋ยวผมมากินอีกนะครับ
ไปไปนะฝากช่องฝากช่องหน่อย
ฝากช่อง เอฟ เอ็ม Go Around ด้วยนะคะ
อ่า อืม
กินน้อยเกิน
อืม
กินอีกว่า
ยังไงวะ ทำไมหน้ามันนิ่งวะเออมันยิ้มวะ
อร่อยอะดิกูว่า
ไหลแย่เลย
อร่อยจัด
ว่าแห้งไปนิดนึงแต่รสชาติอะได้
อ่า อ่าแห้งไป
อ่า
อืม
แห้งไป
โอเคครับ
โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็น ครัวระเบียงใน อี พี ที่สามนั่นเองครับทุกคน
น้ำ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 
แซ่บจัดเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเขาอยากไปถ่ายคลิปกับช่อง
มันไม่แห้งอ่ะ
กับช่องเพื่อนก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมถ้าใครชอบอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมบอกเราอีพีหน้า
อยากให้พวกเราทำอะไรอีก
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตามกันก็วันนี้ครัวระเบียงขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย